สำหรับใครนะคะที่มีความสนใจหรือมีความชอบเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์นะคะ สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าถามตอบได้ที่ไลฟ์สดรายการคนบ้าดวง ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่แอปแดงช่องโหราพญายักษ์ช่องนี้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถจะเข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ปุ่มไลฟ์สดตรงนี้เลยนะคะ จะมีนะคะหน้าปกเป็นหัวข้อต่างๆเลยนะคะ สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกันยายนนะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลอาจารย์ก็ลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ครับดาวศุกร์จะย้ายออกจากภพวินาศและดาวอังคารก็ไม่ได้อยู่ในภพมรณะแล้วเท่ากับเรื่องการเงินเรื่องจิตใจอะไรต่างๆจะเริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือในเดือนนี้ดาวมฤตยูครับโคจรถอยหลังอยู่ในภพมรณะเพราะนั้นสำหรับคนลัคนาราศีตุลต้องระวังในช่วงนี้เป็นหลักครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับสำหรับท่านใดอยากจะติดต่อรายการโหราพญายักษ์ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Line แอดแล้วนะครับมีแอดนำหน้าและตามด้วยพญายักษ์ครับ PAYAYAK ครับนะครับเป็นช่องทางทั้งจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสมัครเรียนออนไลน์หรือจะซื้อสินค้าของรายการก็ได้ตอนนี้นะครับอาจารย์ยักษ์มีสินค้าประจำรายการแล้วลองซื้อไปใช้ดูครับรับประกันความหอมความสดชื่นหอมแน่นอนครับแล้วก็ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นด้วยราคาไม่แพงลองซื้อไปใช้ดูรับรองว่าจะติดใจครับทีนี้เรามาดูภาพรวมของคนลัคนาราศีตุลกันนะครับในช่วงแรกดาวประจำตัวนั้นโคจรได้ตำแหน่งนิจและโคจรอยู่ในภพ วินาศเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องระวังจะเดือดร้อนเพราะคนอ่อนวัยกว่าอาจจะเป็นเดือดร้อนเพราะกิ๊กเดือดร้อนเพราะลูกน้องหรือเดือดร้อนเพราะคนอ่อนวัยกว่าในช่วงนี้ไม่ควรที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆครับและนะครับตัวท่านอาจจะมีการเดินทางไกลมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรืออาจจะเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่สุงสิงอะไรกับใครก็เป็นได้ในช่วงเวลานี้ครับหลังจากนั้นวันที่ 1 กันยาดาวพุธเองย้ายราศีดาวพุธทั้งได้มหาจักรและราชาโชคการต่อรองกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้หรือจะไปไหนติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้มีของฝากของติดไม้ติดมือไปเสียหน่อยนึงการต่อรองจะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่ 12 กันยายนนะครับขอโทษวันที่ 10 กันยายนเวลาตี 3นะครับดาวพุธจะได้วรโคตมะนวางเพราะนั้นคุยอะไรกับใครให้เลยวันที่ 10 กันยายนเป็นต้นไปก่อนครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับวันที่ 17 ดาว อาทิตย์ครับย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศได้เกษตรสลับเรือนแต่ดาวอาทิตย์เป็นดาวความสำเร็จพอดาวความสำเร็จโคจรทับตัวในช่วงนี้ก็จะได้รับการยอมรับมีลาภผลเงินทองมีอะไรเข้ามาค่อนข้างดีแต่ต้องระวังเหมือนเดิมครับระวังคนอ่อนวัยกว่ายืมเงินระวังเดือดร้อนเพราะลูกน้องหรือคนที่อายุน้อยกว่าเพราะโดนดาวราหูเล็งการลงทุนนั้นอาจารย์ว่ากำลังจะมีมุมที่ดีในการทำได้แต่อย่างไรให้ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นั้นย้ายออกจากภพมรณะเสียก่อนครับหลังจากนั้นดาวพุธย้ายราศีในช่วงวันที่19กันยายนทีนี้ดาวนะครับอาทิตย์พุธศุกร์ก็จะไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายและทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่21กันยาครับดาวศุกร์นั้นย้ายราศีเวลา นะครับ ดาวศุกร์ย้ายราศี เวลา 8 โมงเช้าเพราะนั้นตื่นเช้ามาวันที่ 21 เวลา 8 โมงเช้าดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีทำให้ด้านจิตใจมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงหลังจากนี้ต่อไปการตัดสินใจอะไรนะครับตั้งแต่ 21 เวลา 8 โมงเช้าได้จนถึงวันที่ 29 เวลา 1 ทุ่มครับเพราะนั้นหลังจากวันที่ 29 เวลา 1 ทุ่มแล้วไม่ตัดสินใจอะไรนะครับในช่วงนั้นเพราะดาวประจำตัวจะเข้าตรียังเสาร์แล้วก็ติดพิษครุฑด้วยนะครับและในเดือนนี้ดาวมรณะนะครับเป็นดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์นั้นไม่ได้ส่งผลอะไรกับเจ้าชะตาเท่าไหร่แต่ดาวมฤตยูครับจะมีการโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ 26 กันยาแล้วก็จะถอยหลังอย่างเงี้ยไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมปีหน้าเพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุส่วนดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวคนรักย้ายออกมาจากภพมรณะในช่วงวันที่ 26 นะครับ สิงหาคมแล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงวันที่ 19 ตุลาแต่ดาวอังคารนั้นจะมีมุมไม่ดีอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องการเงินครับแล้วก็อาจารย์มองว่าในช่วงนี้จะดีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมแม้ว่าดาวประจำตัวจะอยู่ในภพวินาศถึง 21 วันก็ไม่น่ามีปัญหาครับดูภาพรวมแล้วระวังเรื่องสุขภาพด้านจิตใจหลังจาก 21 กันยาเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ลาภผลเงินทองความสำเร็จมีเข้ามาแน่นอนเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลก็ไม่น่าห่วงเรื่องอื่นนอกจากเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูแยกย่อยกันแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรักนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ครับอย่างแรกครับดาวการเงินเองนะครับดาวรายได้หลักเป็นดาวอังคาร ดาวรายได้เสริมเป็นดาวราหูครับดาวอังคารเองนะครับในช่วงแรกจะเสวยนะครับเทสาตรีฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกจะหารายได้จากการนะครับพูดคุยเจรจาขายของออนไลน์หรือรายได้ต่างถิ่นต่างจังหวัดในช่วงวันที่1จนถึงวันที่5จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับมีเหตุต้องใช้ต้องจ่ายอยู่เสมอหลังจากนั้นวันที่5เวลา 15.00 น.ไปจนถึงวันที่27เวลา 2 ทุ่มตัวดาวอังคารเองจะเสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นท่านจะมีเพศตรงข้ามคอยสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินและมีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมเข้ามาค่อนข้างดีหรือมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นโอกาสในเกี่ยวกับเรื่องรายได้นั้นมีเข้ามาทั้งเดือนเลยแต่ถ้าจะมีการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์ก็แนะนำว่า จะลงทุนได้ในช่วงหลังจากวันที่21แต่ไม่เกินวันที่นะครับ29นะครับ ไม่เกินวันที่29ดาวศุกร์จะย้ายเข้าตรียางเสาแล้วก็ตัวดาวอังคารเองจะไม่ดีช่วงวันที่27เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ามีเวลาที่จะเริ่มลงทุนก็คือวันที่21กันยาแต่ไม่เกินวันที่27กันยานะครับช่วงนั้นดาวศุกร์ดีแล้วก็ดาวอังคารก็เสวยฤกษ์ดีเพราะฉะนั้นหลังจาก27กันยาอย่าต่อรองเงินเดือนอย่าลงทุนอย่าย้ายงานอย่าเปลี่ยนงานแล้วก็อย่าซื้อของใหญ่อย่าซื้อของมีราคาส่วนการทำค้าขายให้เน้นลูกค้าอ่อนวัยลูกค้าใหม่ๆนะครับรักษาลูกค้าเก่าให้ดีแล้วก็ลุยลูกค้าใหม่ๆหรือลูกค้าอ่อนวัยกว่าวัยทีนอะไรเงี้ยนะครับจะได้ดีเป็นพิเศษแล้วก็ลักษณะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการแก้ไขปัญหาเป็นงานด้านที่ต้องเจรจาพูดคุยนะครับแล้วก็ในเดือนนี้ตัวดาวเสาร์เองได้วรโคตมนวางแต่ดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุที่จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถก็อย่าให้เลยวันที่26กันยานะครับเพราะวันที่26กันยาดาวมฤตยูจะโคจรถอยหลังนะครับและส่งกระแสถึงดาวเสาร์คือเป็นดาวบ้านรถที่ดินเพราะนั้นเนี่ยถ้าซื้อใหม่อาจารย์ไม่ค่อยแนะนำถ้ามีเหตุต้องซ่อมบ้านซ่อมรถก็ทำในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วกันครับแล้วก็ดาวลาภะคือดาวอาทิตย์นั้นนะครับในช่วงแรกดาวลาภะก็เป็นเกษตรก็มีลาภผลเงินทองเข้ามาค่อนข้างดีช่วงที่2ดาวลาภะก็มาทับตัวเท่ากับว่าในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอดในช่วงที่3ดาวพุธย้ายมาเป็นเกษตรและก็อยู่กับดาวอาทิตย์อีกเพราะนั้นท่านก็จะมีโชคลาภชื่อเสียงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเท่ากับว่าถ้าท่านลัคนาราศีตุลจริงๆรายได้โอกาสในชีวิตในเดือนนี้จะเข้ามาค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่าต้องรักษาเครดิตของตัวเองนิดนึงคือรักษา คุณภาพรักษาชื่อเสียงของตัวเองอย่าดังแล้วลดปริมาณหรือทำให้นะครับสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันออกมาไม่ดีเดี๋ยวชื่อเสียงจะเสียแล้วรายได้จะไม่เข้ามาครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ไม่เริ่มงานวันเสาร์ไม่เริ่มงานวันพฤหัสครับถ้าจะเริ่มงานจริงๆในช่วงที่ดีที่สุดจะเป็นวันศุกร์นะเพราะนั้นจะทำอะไรก็ทำวันศุกร์หรือวันอังคารก็พอทำได้ครับแต่ถ้าเปิดกิจการวันศุกร์ไม่ได้ครับเหลือวันอังคารเพียงวันเดียวเพราะนั้นในช่วงเดือนนี้ถ้าจะเปิดธุรกิจใหม่อะไรใหม่ๆก็แนะนำเป็นช่วงวันอังคารของเดือนกันยายนแต่วงเล็บว่าต้องเลยวันที่21และก่อนนะครับและก่อนวันที่27กันยายนเพราะเลยไปแบบนั้นตัวดาวอังคารนั้นเสียไปแล้วครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายได้หลักและรายได้เสริมครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันบ้างนะครับตัวดาวการงานเองเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์นั้นเดินค่อนข้างเร็วมากๆเลยอาจารย์จะไล่เป็นรายวันให้ว่าช่วงไหนควรทำอะไรช่วงไหนไม่ควรทำอะไรนะครับวันที่1กันยาเวลา 6 โมงเช้าจนถึงวันที่1กันยาเวลา 3 ทุ่มดาวจันทร์เป็นเกษตรครับแต่ดาวพุธนั้นย้ายราศีแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีอะไรทำเองนะครับจะได้รับผลดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่1จนถึงวันที่4เวลา 7 โมงเช้าช่วงนี้ไม่ดีครับดาวจันทร์โดนดาวเสาร์เล็งพุธที่ย้ายมาการต่อรองจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่แต่ถ้า นะครับจะต้องต่อรองวันนี้อาจารย์ว่ายังไงก็สำเร็จเพียงแต่ว่าท่านอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบเยอะสักหน่อยหนึ่งครับ หลังจากนั้นวันที่4จนถึงวันที่6เวลา 19.00 น.ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคและอยู่ในภพวินาศเพราะนั้นท่านจะมีงานแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาช่วงนี้ทำงานลับๆทำงานไม่บอกใครหรืองานรายได้เสริมจะดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่6จนถึงวันที่9เวลา6 โมงเช้าครับดาวจันทร์โคจรมาทับตัวในช่วงนี้สามารถทำงานอะไรด้วยตัวเองจะทำได้ดีเป็นพิเศษแล้วก็งานในช่วงนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการพูดการเจรจาครับหลังจากนั้นวันที่9จนถึงวันที่11เวลา 16.00 น.ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งนิจแต่มีดาวพฤหัสเล็งเพราะนั้นจะเป็นงานบริการงานแนะนำงานแก้ไขปัญหางานติดต่อนะครับทำได้ดีแล้วก็ สร้างรายได้เข้ามาพอสมควรเลยครับ หลังจากนั้นวันที่11จนถึงวันที่13เวลา5ทุ่มจะเป็นงานวางแผนงานติดต่อเป็นงานใหญ่ไปไหนมาไหนมีของติดไม้ติดมือมีของฝากหรือมีการให้ค่าขนมค่าคอมมิชชั่นจะทำได้ดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่13จนถึงวันที่16เวลาตี 4ช่วงนี้จันทร์กับราหูโยกกันนะครับเพราะฉะนั้นระวังโดนเด็กหลอกห้ามลงทุนอะไรใหม่ๆแล้วก็ถ้ามีใครโยนงานมาให้ปฏิเสธได้ก็ดีครับ หลังจากนั้นวันที่ 16 จนถึงวันที่ 18 เวลา 7 โมงเช้าครับในช่วงนี้ดาวจันทร์กุมกับดาวเสาร์เพราะอาจจะเป็นงานสอนงานการศึกษา งานทำกับที่บ้านหรืองานด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนเป็นงานใหม่ๆ ก็ลองทำดูได้ครับ หลังจากนั้นวันที่ 18 จนถึงวันที่ 20 เวลา 10 โมงเช้าดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพอริเป็นงานแก้ไขปัญหาให้รับไว้ครับ งานใหญ่และงานดีแล้วก็ได้ตังค์เยอะด้วยครับ หลังจากนั้นวันที่ 20 จนถึงวันที่ 22 นะครับ เวลาเที่ยงนะครับ ในช่วงนี้ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรจะเป็นงานยากงานหนักงานเหนื่อย แต่ได้ตังค์อาจจะมี partner หุ้นส่วนเข้ามาด้วย เพราะนั้นไปไหนมาไหนในช่วงนี้เอาของติดไม้ติดมือน้ำขนมของฝากไปสักหน่อยจะดีเป็นพิเศษครับ หลังจากนั้นวันที่ 22 จนถึงวันที่ 24 เวลา 16.00 น.ดาวจันทร์กับดาวราหูโยกกันเป็นในช่วงที่ไม่ดีครับ แนะนำให้นะครับ มีอะไรทำไปไม่เริ่มทำอะไรใหม่ครับ หลังจากนั้นวันที่ 24 จนถึงวันที่ 26 เวลา 3 ทุ่มดาวจันทร์กับดาวอังคารอยู่ด้วยกันช่วงนี้จะได้ทั้งเงินทั้งงานแล้วก็ความรักครับ เป็นงานเบาไม่ได้หนักหนาสาหัสครับ ดูแล้วเพศตรงข้ามจะช่วยเหลือท่านได้ดีเป็นพิเศษครับ หลังจากนั้นวันที่ 26 จนถึงวันที่ 29 เวลาตี 5 ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรครับ มีอะไรทำเองจะได้รับผลดีเป็นพิเศษ แต่อังคารที่โคจรไม่ดีแล้ว ถ้าทำแล้วไม่ต้องควักตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์ก็รับงานทำได้ครับ หลังจากนั้นเป็นช่วงไม่ดีครับ เพราะจันทร์กับ เสาร์นั้นโคจรเล็งกันทำให้มีอุปสรรคแล้วก็มีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ อันนี้เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง การงานครับ เรามาดูด้านสุขภาพกัน ด้านสุขภาพดาวประจำตัวและดาวมรณะเป็นดาวดวงเดียวกัน คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์นั้นในช่วงแรกโคจรอยู่ในภพวินาศและได้ตำแหน่งนิจโดนดาวราหูเล็ง แสดงว่านะครับอุบัติเหตุที่จะเกิดจากท่านจะเป็นอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆ เป็นอุบัติเหตุแบบมองไม่เห็นโดนตัดหน้า เรามองไม่เห็นเขาหรือเขามองไม่เห็นเราอะไรลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นไปไหนขับรถเปิดไฟไปในที่ไหนที่มันมืดๆเอาไฟฉายไปด้วย และแน่นอนครับไม่ไปที่อโคจรนะครับ มนุษยูและพฤหัสยังคงโคจรตกภพมรณะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคติดต่อที่ไหนมีโรคระบาดไม่ควรไป มนุษยูและพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภเพราะฉะนั้นไปที่สบายๆอย่าไปที่ลำบาก อย่าไปที่มันเขาเรียกต้องไปปีนเขา ต้องไปเจอดินลูกลัง ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากอะไรเงี้ยไม่ให้ไปไปที่สบายๆเพราะถ้าท่านไม่เจ็บตัวก็อาจจะมีเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ของท่านมีปัญหาอะไร ลักษณะนั้นครับและหลังจากนั้นดาวศุกร์โคจรทับตัวนะครับอาจารย์มองว่ามุมนี้ดาวศุกร์มันจะหนักไปทางนะครับตัวตนมากกว่าดาวมรณะนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้ก็ไม่น่าจะต้องระวังอะไรมากยกเว้นว่าบางทีขับรถแล้วมั่นใจในตัวเองเกินไปเช่นขับแล้วคิดว่าจะพ้นไฟแดงหรือว่าเบรกมาจะเบรกดีหรือไม่เบรกดีเท่ากับว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์แต่เรื่องสุขภาพอาจารย์ว่าไม่น่ามีปัญหา หลังจากนั้นวันที่ 26 ดาวมฤตยูโคจรถอยหลังสำหรับใครที่พบเนื้อร้ายก้อนไขมันจะต้องผ่าตัดอาจารย์แนะนำให้ผ่าก่อน 26 นะครับแต่ถ้าเลยไปแล้วรอได้ก็ไปผ่าทีก็คือหลังวันที่ 14 กุมภาเลยมฤตยูกับพฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงเวลาดังกล่าวเท่ากับว่านะครับในเดือนนี้ไม่ไปที่อโคจรแล้วก็ไปที่ไหนที่มืดๆสลัวสลัวพยายามมองให้ชัดการตัดสินใจให้ดีจะเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายจะเบรกก็เบรกตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ภาวะผวังเพราะดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังในเดือนนี้ท่านจะขับรถแล้วตัดสินใจไม่ค่อยดีเลยครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้มาดูเรื่องสุดท้ายครับเรื่องความรักนะครับตอนนี้รายการโหราพญายักษ์ครับมี product มาแล้วนะครับลอง add ไลน์ไปซื้อดูนะครับการันตีว่าหอมสดชื่นชื่นใจแน่นอนครับสามารถ add ไลน์ไปที่ @พญายักษ์มี at นำหน้าแล้วก็ตามด้วย PAYAYAK ครับการันตีความหอมความสดชื่นครับอ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับดาวความรักเป็นดาวอังคารแน่นอนแหละดาวอังคารนั้นย้ายออกจาก ภพมรณะตั้งแต่วันที่ 26 แล้วแต่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นนะครับ ย้ายนะครับเข้าไปอยู่ในภพวินาศในวันที่ 27 สิงหาเพราะฉะนั้นถ้าจะมีรักดีๆมีรักแล้วไปด้วยกันได้ท่านไม่เครียดเขาไม่เครียดไม่มีเกณฑ์เลิกกันแนะนำให้เลยวันที่ 21 ไปก่อน เพราะดาวศุกร์ที่อยู่ในภพวินาศนั้นโดนดาวราหูเล็งมันจะเป็นรักที่อาจจะโดนเอาเปรียบอาจจะโดนหลอกเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำว่าให้เลยไปก่อนนะครับคนที่เข้ามาในช่วงวันที่ 21 แต่ไม่เกินวันที่ 27 นะครับก็มีเวลา 6 วัน สำหรับเดือนนี้ จะเป็นรักดีๆ 1 เป็นคนที่มีรายได้หลักและรายได้เสริมดี ข้อที่ 1 ก็คือนะครับเป็นคนที่มีรายได้ดี ข้อที่ 2 จะเป็นคนที่ท่านมีเกณฑ์จีบติดนะครับเกิน 80% นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือจะเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมกล้าคิดกล้าพูดนะครับแล้วก็เรียกว่าฝากผีฝากไข้ได้ ส่วนข้อเสียคือจะเป็นคนที่พูดตรงไปหน่อยนะครับและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์มองว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือในช่วงนี้เขาจะเปย์ท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะไปเอาเปรียบเขาเท่ากับว่าเขาคบกับท่านในช่วงนี้ท่านจะได้เปรียบเพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกดีๆนะช่วงนี้ท่านจะเนื้อหอมมากๆเลยมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่อ่อนวัยแก่กว่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีเข้ามาหมดเลยเพราะนั้นจะรับใครเข้ามาดูดีๆนิดนึงเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจารย์ว่ามันจะเป็นอะไรที่นะครับช่วงแรกจะมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ถ้าผ่านไปได้จะพากันร่ำรวยครับทีนี้นะครับบ่อยครั้งหนึ่งนะครับ21 กันยาแต่ไม่เกิน 27 กันยานะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับพยายามจีบให้ติดและอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์จีบติดค่อนข้างสูงครับส่วนสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้างหรืออาจจะมีปัญหาพอสมควรเลยในช่วง ที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เพราะดาวศุกร์นั้นโดนดาวราหูเล็งก็คือในช่วงวันที่1กันยาจนถึงวันที่21กันยาให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งระวังเรื่องความรักกันหลังจากนั้นอาจารย์ว่าไม่มีมุมให้เลิกกันทะเลาะกันแล้วนะครับด้านจิตใจนะครับแฟนของท่านจะใช้เงินเก่งมากๆในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10หลังจากนั้นทุกอย่างค่อยๆเริ่มดีขึ้นในเดือนนี้แฟนจะค่อนข้างมั่นใจเอาแต่ใจเป็นพิเศษแล้วก็เจ้ากี้เจ้าการกับท่านมากๆเลยเพราะฉะนั้นให้อะไรครับ take care ดูแลกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแม้ว่าดาวต่างๆจะเริ่มโคจรถอยหลังแล้วแต่ว่ามุมดาวที่มันมากระทบกับท่านในช่วงนี้มีแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่ากันยาตุลาเนี่ยนะครับน่าจะดีด้วยกันทั้งแฟนท่านแล้วก็ตัวท่านด้วยแต่ระวังนิดนึงก็คือดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังต้องระวังทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีตุลครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ